อนพี่เองนะ เพราะว่าพี่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมเล่า
มันเข้ากันแน่นะข้าวกับบ้าบินเนี่ย
เข้าสิ อร่อยเลยแหละ จะบอกให้เดี๋ยวพี่อ้าปากเลยจ้ะ อ้าปากอีกจ้ะ กว้างๆ อ้าอีก อ้าอีกจ้ะ อ้าอีกเลย อ้า
วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2567 ที่ตลาดเจนจิริแยกเจสัตหีบชลบุรี งานวันเกิดหนูเอง เย้รักนะคะ
ทองให้ผมมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุก โอ๊ยยาย
อะไรกัน
แป๊บนึง
อะไรกัน
ปวดฉี่ปวดฉี่
โอ้โหมึงนี่
ฉี่แล้ว
กินน้ำเข้าไปเยอะ
พูดเป็นฝอยไม่เป็นเหรอวะ โอ้ยพี่เร็วๆหน่อยเหอะหนูก็เปียกเพลงกำลังซึ้งเลยเนี่ยไปเยี่ยวอีกแล้ว ตาหลุด
ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคน ใจดี แล้วจะไม่มี แฟนใหม่ คนหนุ่มเกื้อหนุน เฮ้ย ปวดท้องอะ
โอ้เดี๋ยว ปวดท้องขี้เดี๋ยวไปขี้ก่อน
โอ้โหมึงเนี่ยเนาะ
น่าจะตี 3แล้วจบเพลงแล้ว
จะจบเพลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขี้ไม่ใช่หนังสงคราม
มัวเป่าคาถา มหา ราย แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส
เฮ้ย โอ้โห จะใช้ตะวันหน่อยนะพลาดขี้พลาดเยี่ยวจังเลย
ก็กูกินน้ำแล้วมันก็เลยเถิดเป็นไรอ่ะ เฮ้ย
ไม่ทันเลยหมดเลย
อะไรหมด
เดี๋ยวไปจระบีท่อแตก
พี่นี่อะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อ๋อ
อะไร
เขาเป็นแดนเซอร์ของสิริพรอำไพพงษ์
ไหนเนี่ยเหรอ
เออ
ไหนเป็นยังไงอะ
เอานี่ไง
ทำยังไง เฮ้ยเต้นกันด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนะ
สนุกสนานกูก็ลืมตูดกูเนี่ย
นี่
มีร่มกลางร่มนะครับตกไม่แรงนะครับที่เกเขาแสดงได้ตลอดนะครับ
ผู้ เป็นน้อง
ฝนตก
ผุดพองโสภา งามดวงเนตรลัคนา แม่นางพญาหงเหม ดูทรง สง่า ราศี มา20 ปี เต็มเต็ม
ถวายบังคมด้วยเพคะ
วันนี้จะขึ้นเฝ้าองค์พระบิดา ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจมอบกับน้องอ้อมนะฮะ
เดี๋ยวรอสักครู่ นะ ถ้าหนูไม่ออกเนี่ยฝนไม่หยุดนะเนี่ย
หยุดแล้วค่ะหยุดแล้วนะ
ขอรอสักครู่นะคะแม่ๆกลับมานั่งได้เลยนะคะฝนหยุดแล้วนะคะ
ยังสนุกอีกมากมายนะครับดูให้จบเรื่องนะครับคืนนี้ใครดูไม่จบพรุ่งนี้
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณ กำลังใจออนไลน์ด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะ
คุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่ นะครับ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆมากเลยนะคะ ฝนหยุดแล้วนะแม่นะ
วันนี้พระธิดาพรนภานะครับมาจากขึ้นเฝ้าพระบิดา หน้าท้องพระโรงหลวง
ขอบพระคุณค่ะ รีบไปหาพระพี่นางดีกว่า เป็นห่วงเรื่องพระคู่มั่น